ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วแล้ววันนี้เนี่ยมันจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ ชื่อเกมไอ้มันมีการเขียนอยู่แล้วนะเนี่ยชื่อเกมชื่อนี้ ประมาณนั้นครับเป็นเกมใน พี ซี นะครับ วันนี้ผมจะลองมาเล่นกันนะครับ เกมแนว พี ซี นะทุกคน ทุกคนเราก็ต้อง เป็นแบบเหมือนเราเป็นนักข่าวฮะ ถ่ายรูปฮะประมาณนั้นฮะ ประมาณนั้นฮะแค่นั้นเลยฮะ ประมาณนั้นแหละ คิดว่ามันง่ายใช่ไหมฮะ ผมก็คิดว่าง่ายนะโอเคมานะครับผมก็คิดว่าง่ายนะ เปิดฉากมาก็จะเป็นตัวเมืองแล้ว แล้วเราก็ถ่ายกันแบบนี้ค่ะ ไม่ประมาณนี้ค่ะ แต่ภาพมันอาจจะแบบไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ อ่า อันนี้ มันอาจจะปักๆหน่อยนะครับ เกม อันนี้ใครอะ ทำข่าวหมดนะไม่สนละเอาเถอะ เกมมาเกมนี้อาจจะปักหน่อยนะ เอา เอา ถ้าเราถ่ายตรงนี้ก็ได้นะมันก็จะเปลี่ยนเอาหน้ากากมาแทนนะครับ นะครับทุกคนกัน ตอนแรกก็ ปกติเลย ผมก็อาจจะถ่ายทันหน่อยนะพอดีผมเป็นสำนักข่าว ที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้นับไหมนะ ไม่นับไม่นับอันนี้ อันนี้เหมือนจะไม่นับนะครับ อืม อยากรู้ว่าจากถ้าน้ำมันมันจากคนเจ็บป่วยจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ปกติ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า อันนี้ผมถ่ายคนด้านหลังนะไม่ได้เห็น เขามีการประท้วงนะประท้วงความรักนะ ไอ้วงกลมกับ สี่เหลี่ยมรักกันนะ ประท้วงประท้วง อืม รักเป็นไง อันนี้อะไรว่ากันนะครับ อันนี้น่าจะไม่นับนะ เฮ้ยอะไรวะ อืม เฮ้ย อะไรวะ เชี่ยเลยเฮ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์เอาจริงดิ ไอ้สัตว์จะกินแมวปกติ มันกินแมวอะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ย มันแบบโหดเลย ใช่ปกติ เฮ้ย เกมเหมือนน่าจะจบแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสั้นๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก แต่ความโหดนี่แหละนะฮะ แล้วก็สามารถเก็บเงินได้หายตัวไปก่อน ส่วนใครที่อยากเล่นนะ นี่คือเว็บที่ผมเล่นนะครับ ทุกคนก็สามารถได้นะฮะ เข้ามาเล่นได้นะ มีหลากหลายเกมเลยนะครับ อันนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ